วะเราะมะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะเราะห์มะตุลลอฮ์
ครับ
ผมชื่อเด็กชายอามันสวัสดีครับ
หนูชื่อเด็กหญิงซัยตูน
น่า
วานิค่ะ
วันนี้หนูจะมาท่องซีฟัตวายิบสำหรับอัลลอฮ์ที่เราจำเป็นต้องรู้มี
จะมาท่อง
20 ประการ 1. อัลวูจูดูอัลลอฮ์ทรงมี 2. อัลกิดามูอัลลอฮ์ทรงเดิม 3. อัลวะกออูอัลลอฮ์ทรงถาวร 4. อัลมุคอลฟะตูลิลฮาวาดิซีอัลลอฮ์ทรงต่างกับของใหม่ 5. อัลกิยามูบินนัฟซีอัลลอฮ์ทรงดำรงด้วยพระองค์เอง 6. อัลวะดาเนียตูอัลลอฮ์ทรงเอกะ 7. อัลกุดรอตูอัลลอฮ์ทรงสามารถ 8. อัลกิรอดาตูอัลลอฮ์ทรงเจตนา 9. อัลอิลมูอัลลอฮ์ทรงรอบรู้ 10. อัลฮายาตูอัลลอฮ์ทรงเป็น
11อาซัมอูอัลลอฮ์ทรงได้ยิน 12อันบาซอรูอัลลอฮ์ทรงเห็น 13อันกาลามูอัลลอฮ์ทรงพูด 14กานูฮูกอริรอนการทรงอานุภาพของอัลลอฮ์ 15กานูฮูมูรีดันการทรงเจตนาของอัลลอฮ์ 16กานูฮูอาลีมันการทรงรอบรู้ของอัลลอฮ์ 17กานูฮูไฮยันการทรงเป็นของอัลลอฮ์ 18กานูฮูสามีอันการทรงได้ยินของอัลลอฮ์ 19กานูฮูบาซีรอนการทรงเห็นของอัลลอฮ์ 20กานูฮูมุตะกาลีมันการทรงพูดของอัลลอฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะ
อัสส ลามุอะลัยกุมวะเราะมะ